Nak buat sini saya. แล้วก็เราไปเดินคนเดียว
วันนี้ก็กลับมาพบกันในคลิปที่สองนะครับ คลิป บรรยากาศตลาดนัดประชารัฐ อำเภอโคกโพ คนก็เยอะ เหมือนกันครับ เยอะมากเลยคน ก็เป็นตลาดนัดที่คึกคัก ครับ นั่น มีร้านมากันนี่ <laughs> ไม่เข้ากล้อง ตลาดนัดที่นี่ก็ต้องเข้าแล้ว บิดเม็ดด้วยนะครับเพื่อป้องกัน ไอ้ไวรัส โควิด เสียงทั้งมา ไปมา อ๋อ bye bye กะ bye bye กะขายดีขายดี ขายดีไหมกะ
ขายดีค่ะ
อ๋อครับครับ อ๋อสวัส
ดีครับ
ดีครับ อยู่อะไรลงนั้นเลยตลาดนัดลงอยู่เลยตุ๊บ นี่
ตลาดประชารัฐ
ใช่
อำเภอโคกโพนะครับ
ครับ
ชนกันพอดีเลย
<laughs> นี
ต่างค่นต่างทำคลิปนะครับโอเค
ครับ ช่วยกันเนี่ย
ประชารัฐประชารัฐประชารัฐ
ช่วยกัน ใช่ใช่ช่วยกัน บรรยากาศ ตอนค่ำ มีคนมาจับจ่ายซื้อของ มากมากเลยครับผม ก็ออกมาเลือกซื้อหากันได้ นะครับ ที่ว่าการเอา กับ 59 บาท นี่เสื้อเด็ก สวยๆนะครับ ชุดละ50 บาท <laughs> เสื้ออะไรของเนาะ อ๋อได้เลยของ ถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ กำลังเดินดูเดินตาม <laughs> จอดตรงไหนก็ถ่ายไปตรงนั้น ฮะ บายูบุดอ โลโก้ หากำลังเดินหาเสื้อเด็กนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนกัน นั้น ใครรู้บอกหน่อยเสื้อ10 บาทอยู่ตรงไหน นั้น สวัสดีครับครู นี่ก็เป็นคุณอะไรครูผมนะครับเรียนตั้งแต่ปริญญาผมแล้วก็ มัธยม กำลัง ประชาสัมพันธ์ตลาดนัด
โอเค
ตั้งอะไร YouTube
โอเคโอเค
ครับผม ครับ
ตามด้วย
อย่าลืมกดติดตามมังครู กันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศตอนเย็นร่มแล้ว คนก็ออกมาเดินเต็มเลยครับ ไปทางไหนก็ไปกันเลย เหลงใต้มั่งเหลงกลางมั่ง นั้น ใคร ดีไหมคะ
ค่ายดีค่ะ
อ๋อยันเริ่มไปอะไรอย่าเริ่มไปอะไรกดบ้างมั้งนะ กดบ้างทำ YouTube ยำทำ YouTube ช่องไอ้ Mr. Bean Khok Pho อ๋อนี่พี่น้องด้วยกันเสื้อสวยๆครับ นั่น โอ้นี่ท่านนี่อันนี้ท่านประอันนี้ท่านประธานเราครับผม นั่นแหละอันนี้ท่าน ประธานเรา นั่น
พี่น้องเรามาถ่ายวิดีโอเองเลยวันนี้
นั่นแหละทำอยู่อะไร ทูบบ้างอยู่ทำอะไรยูทูบ
ครับ
อยู่ยูทูบประชาทำหนัดนี่แหละ
เออ
ทำอย่าลืมข่าวอย่าลืมข่าวไปกดติดอะไรตามเรามั้ง
ก็ได้
ในช่อง Mr. Bean Khok Pho
โอ้ได้
พิมพ์เลยนี่ประธานรัฐครับ ประธานรัฐนัดกับผม เดี๋ยวไปท้ายฐานุตอนนะ โม เสื้อสวยๆ ราคา80 บาท นะครับ อัน 105 159นั่น ยัง นั่นหรอ ไหนกล้องเนาะ พวกพี่น้องมาท้ายกันไปเรื่อยๆนั่น ทุกคนที่เข้ามาในนี้ก็ต้องสวมแมสกันทุกคน นะครับ เพื่อความปลอดภัยของ เขาของตนเอง ตอนนี้โซนพัก และคนมากมายเลยโซนพัก
มาเล็กเดี๋ยวบอกอสนำเลยเปิดไฟให้ด้วยนะ นะ
ได้ได้
เข้าไปบอกเลย
ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวเราเปิดให้กันได้
เดี๋ยวตัวเองมาให้เปิดได้หรอ
ครับ
นี่ถ่ายคนสวยนี่ด้วย
ไปกะไป นี่ขายเสื้อนะครับ ชุดละ200 บาทมาเลือกแลกกันได้เลย นั่น ไปไหนกันจ้า ฮะมันไหนจ้า ไหนไปไหนเอ่ย <laughs> ซื้อวันนี้ได้ซื้ออะไร
เล็บนี่
นะ อ๋อตัวเล็กก็มาเดินเที่ยวตลาดนัดด้วย
Nak kita saya 35 บาท เดี๋ยว
พอแล้วฮะ ไปซื้อของกิน
ไม่มันขาย40 ร้อยตาว่า
นี่กระเป๋านี่เอาตังค์ไปซื้อของกิน
ไหน
ในนี้มีไปสมทบด้วย ไปซื้อของกิน นั่น ไปดู ว้าว ต้องใกล้ๆก่อน เสื้อราคา10 บาทนี่เสื้อ ตัว20 บาท ตลาดนัดประชารัฐอำเภอโคกโพธิ์ ครับ
มาห้าอย่างเดียวอยู่
ไปทางไหนต่อ
แล้วก็อยู่กับหมอเอเลย
เมะ ครับ ก็เมะ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ดู นะ หมดยังอ๋อหมดยัง ขายดีจังเลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ ดูหมดถาดเลย นั่น ห่อละ10 บาทเอง เป็นสินค้าที่ถูกมาก อ๋อ อันนี้พี่อะไรอันนี้พี่ชายผมกำลังถ่าย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Mr.
ขายอะไร
Bean ด้วยนะคะในการทำงานนะคะเข้าไปใน
ของ นา
YouTube นะคะ กด1ไลค์1แชร์เดี๋ยวมารับรางวัลเลยนะคะ
มัน
อย่าลืมนะอย่าเป็นเรื่องตลก
ครับ
Mr. Bean มีอะไรมากมายที่ต้องค้นหา
ใช่ใช่
คนทำงาน Mr. Bean เข้าไปเลยนะ
<laughs> มัน
Mr. Bean ถ้าอยากรู้อะไรของ Mr. Bean กดเข้าไปใน YouTube นะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับนี่ก็พี่นั้นสาวคนสวยคนหนึ่ง นะ
เดี๋ยวคืนนี้จะเข้าไปกดไลค์ให้นะคะ10 10รัวรัวรัว
<laughs> ใจ
โอ้เยอะ
โอ้นึกว่าใคร นะ นะ ไป ไปเลยครับกำลังจะกลับก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดิน ถ่ายเรื่อยๆ
สับปะรดภูเก็ตหวานหวานจ้า สดสดจากไร่เลยจ้า
มีของเล่นขายด้วย ติดฟิล์มกระจก ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ที่ต้องการเจอกัน ใหม่ครับ ปลาหมึกย่างรสเด็ด อ๋อโซนนี้มีเยอะเลย ครับ จะมาปิดท้ายด้วย ความงามของ ดอกไม้ นานาพันธุ์ กำลังไปหาดอกไม้ สวยๆ ดอกไม้สวยๆของหน้าที่ว่าการอำเภอโคกโพธิ์ ครับ อันนี้ช่อใหญ่มากเลย ไปดูกันได้ มาดูกันได้ที่ ว่าการอำเภอโคกโพธิ์ นะครับ ผม Mr. Bean Khok Pho ก็ขอ จบกันได้ภาพงามๆสวยๆนี่นะครับ เป็นดอกไม้ ทองอุไร ที่สามารถปลูกกันได้ ขึ้นสวยมากเลยครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ